วันนี้จะมาชวนคุยนะครับว่าคุณคิดว่าเกมแนวไหนนะครับเหมาะกับ Nintendo Switch ที่สุด ซึ่งแน่นอนนะว่าคำตอบของแต่ละคนเนี่ยก็คงไม่เหมือนกันนะ อย่าเพิ่งต่อสู้ตบตีกันนะครับผมก็เล่นเกมด้วยกันนะ เกมทุกแนวเล่นบน Switch ได้อยู่แล้ว แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับคุณรู้สึกว่า เครื่อง Switch เนี่ยแนวไหนนะครับที่รู้สึกว่าเข้ากับเครื่องได้เป็นอย่างดีสำหรับลุงแมวเองนะ นอกเหนือไปจากเกม Exclusive ของเขาแล้วนะฮะลุงแมวรู้สึกว่าเกม JRPG เนี่ยเข้ากันเป็นอย่างดีนะกับเครื่อง Switch นะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็เพราะว่าตัวเครื่อง Switch เนี่ยมันเป็นแบบพกพานะ ก็เลยทำให้เราสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผม ก่อนหน้านี้นะก่อนจะเล่น Switch อะลุงแมวไม่ค่อยเล่น JRPG เท่าไหร่นะ คือแน่นอนว่า JRPG เนี่ยเป็นหนึ่งในแนวเกมที่ เกมเมอร์สายลุงแบบลุงแมวเนี่ยสมัยก่อนตอนเป็นเด็กก็ต้องเล่นกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมแนวหลักประมาณหนึ่งนะ พวก Final Fantasy Dragon Quest อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอลุงแมวเริ่มโตนะครับ เริ่มมี PlayStation นะ เริ่มมี Play 3 Play 4 เกมที่มันเป็น RPG หรือว่า JRPG เหล่านี้เป็นพวก Turn Based นะครับ ต่อสู้กันเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ หลักๆสำหรับลุงแมวเองเนี่ยก็คือเกมเหล่านี้จะยาวมากนะครับ อย่างเช่น Final Fantasy เนี่ยก็แบบว่า หลายแผ่นใช่ไหมหลายแผ่นต่อกัน แล้วก็ลุงแมวจำไม่ค่อยได้นะจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้นะครับผมแล้วก็กว่าจะได้เล่นเนี่ยมันห่างกันนานนะบางทีแบบเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ทำให้ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่ แต่ว่าทุกครั้งที่ได้มีโอกาสได้เล่นนะต่อทีวีอะไรมันก็สนุกอยู่แล้วนะครับ แบบอย่างเช่น Parasite Eve โอ้โหพูดงี้นึกถึงช่วงเวลาอันหอมหวานยาวนานนะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่ว่าพอเริ่มโตเกมแนวแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่ว่าหลังๆเนี่ยพอมี Switch นะครับ ก็ทำให้ได้กลับมาเล่น JRPG อีกครั้งหนึ่งนะ ก็อย่างที่บอกเพราะว่าพกพาง่าย เพราะฉะนั้นนี่ก็สามารถเอาไปที่ไหนก็ได้ แล้วความเด็ดมากอันนึงนะ ของ Switch เนี่ยคือกดปุ่ม Sleep Mode นะครับ ก็คือกดแค่เปิดปิดอ่ะ มันก็ปิดเลยนะ คือมันไม่ต้องปิดเครื่องนะครับ เล่นค้างอยู่ใช่ไหมคุยกันอยู่ถึงตรงนี้เนาะ กดปิดทีนึงปุ๊บ แค่นี้ก็หน้าจอก็ดับไป แต่ว่าตัวเกมมันจะหยุดอยู่ตรงนั้นเลย ซึ่งมันเด็ดมากนะ มันทำให้คนอย่างลุงแมวที่จำไม่ได้อะว่าอะไรอยู่เล่นถึงตรงไหนแล้วนะครับ สามารถที่พอเปิดเครื่องมาแล้วเล่นต่อ มันเล่นต่อไปได้เลยนะ ไร้รอยต่อ มันอารมณ์เหมือนกับเราดูซีรีส์อยู่บน Netflix อย่างเงี้ย ดูเสร็จใช่ปะแล้วเอ้ยเราต้องมาทำอย่างอื่นใช่ไหมเราก็แค่ปิดนะครับ ปิดแอปออกไป กดรีโมทเนาะ ปิดออกจากแอปอย่างเงี้ย แล้วพอกลับมาดูกดอีกครั้งอ่ะ มันก็เริ่มจากตรงนั้นให้เราเลยนะครับ ซึ่ง Switch อ่ะให้อารมณ์คล้ายๆกันนะ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนี้เครื่องอื่นๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าพอมันมาบวกกับการพกพาเนี่ย มันก็ทำให้ความสามารถตรงนี้มันเด่นชัดขึ้นมานะ ก็รู้สึกว่าเหมือนกับการเล่น JRPG ซึ่งเน้นเนื้อเรื่องด้วยเนี่ย ก็ทำให้ feel เหมือนกับอ่านหนังสือมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วไม่เท่านั้นนะ ลุงแมวเคยบ่นในหลายๆคลิปนะว่าการใช้ Switch ตัว Joy-Con ของเขาที่เขาให้มาเนี่ยถ้าเล่นเกม action จ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับก็ต้องหาพวกจอยเสริมใดๆมาใส่ใช่ไหมแต่ว่าด้วยกลไกของเกมที่เป็น JRPG Turn Based พวกนี้นะครับคือมันไม่ได้ต้องการการ action สุดขีดนะก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆอ่ะคือกดปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับมันหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบจะต้องแบบหันหน้าเร็วๆหรือว่าต้องแบบซูมเล็งยิงแบบ FPS แบบ TPS อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นขอแค่มีปุ่มอนาล็อกซ้ายอนาล็อกขวาใช่ไหมแล้วก็ ABXY ใช่ไหมครับแล้วก็ปุ่มกดทั่วๆไปเนี่ยที่สามารถกดตัวหนังสือเลื่อนผ่านไปได้เนาะกดควบคุมพื้นฐานได้โดยที่ไม่ต้องแบบ ถนัดมากๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับก็เล่นได้สบายอ่ะ ก็มันก็เลยทำให้ลุงแมวรู้สึกว่าแนว JRPG เนี่ยโอเคไม่เท่านั้นนะด้วยการที่ Switch เนี่ยมีทั้งตัว Lite ใช่ไหมจอขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัว กล่องแดงนะแล้วก็ตัว OLED ซึ่งลุงแมวใช้หลักๆเนี่ยจะเป็น2ตัวนะครับก็คือ OLED แล้วก็ตัว Lite สลับกันไปมามันทำให้การเล่นเกมทุกที่ทุกเวลาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงมากกว่าเดิมอีกนะก็คือวิธีการที่ลุงแมวใช้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดสมมติลุงแมวไม่ขี้เกียจนะแล้วก็อยากจะได้ความกระจ่างตาหรือว่าช่วงไหนเห่อเกม ที่แบบรู้สึกว่าอยากจะได้กราฟิกจ๋าๆเนี่ยลุงแมวก็จะเอาตัว OLED ไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนนะที่ลุงแมวเล่นบนที่นอนนะแล้วก็รู้สึกว่าบางทีอยากจะถือมือเดียวอ่ะหรือว่าแบบนอนตะแคงนะแล้วก็เครื่องไม่หนักมากนะครับก็ใช้ตัว Switch Lite ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยลุงแมวจะซื้อเป็นดิจิตอลไว้นะแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ซื้อตลับแต่ว่าเป็นสมาชิก ตัว Nintendo eShop นะตัว Nintendo Switch Online นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ save เกมอ่ะมันจะ cross ไปมาก็คือเล่นเครื่อง OLED ใช่ไหมเสร็จปุ๊บนะครับต่อให้เราเล่นเป็นตลับนะเราจะเปลี่ยนมาเล่น Switch Lite เนี่ยเราก็แค่เอาเกมออกนะครับผมแล้วก็เข้ามาใส่ที่ตรง Switch Lite นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ดาวน์โหลดไอตัว save ผ่านระบบคลาวด์มาเท่านั้นเองนะก็จบแล้วนะครับก็เล่นต่อได้เลยไร้รอยต่อนะแล้วก็เล่นไปทั้งคืนนะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาจะกลับไปเล่นตัว Switch OLED ก็ทำเหมือนเดิมนะคือเอาตัวตลับออกมานะครับแล้วก็เอาไปเสียบกับ Switch OLED ดาวน์โหลดตัว save มาก็เล่นต่อได้เลยแบบเนี้ยมันทำให้การเล่นเกมมันง่ายขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคไอตัว JRPG ตัวเนี้ยก็เลยเหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ลุงแมวถึงซื้อเกม JRPG ซึ่งจริงๆก็ชอบอยู่แล้วอะนะคือก็ชอบโดยเป็นการส่วนตัวตั้งแต่เด็กแล้วนะแต่ว่าพอมันมี อาจจะเรียกได้ว่ามันมี เขาเรียกอะไรเหมือนกับ Facility อะมันมี มันมีเครื่องเล่นเกมบางอย่างที่เหมือนกับเอื้อให้เราเล่นเกมแนวนี้มากกว่าเดิมอ่ะมันก็เลยทำให้ ลุงแมวเล่นเกมพวกนี้เยอะขึ้นนะครับซึ่งน่าสนใจนะคล้ายๆกันกับเครื่อง PlayStation เนี่ยลุงแมวเล่น FPS เยอะมากนะเล่นเกมปาร์ตี้กับเพื่อนเยอะมาก ซึ่งลุงแมวคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของเครื่องประมาณหนึ่งที่เขาดีไซน์มาเพื่อเล่นแบบนั้นนะเราก็จะไปทางนั้นนะมันจะมีความเป็นแอคชั่นกราฟิกจ๋าๆเล่นออนไลน์กับเพื่อนแบบว่าต่อทีวีใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่น Switch อ่ะมันก็จะมีธรรมชาติของเครื่องอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราเล่นเกมเปลี่ยนไปส่วนใหญ่ก็จะเล่นเกมคนเดียวนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เล่นแบบออนไลน์กับเพื่อนเท่าไหร่นะแล้วก็ระบบ Party Chat อะไรเนี่ยลุงแมวว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่าก็เล่นเกมส่วนใหญ่เล่นเกมคนเดียวแหละเล่นพวก Turn Based อะไรเงี้ยนะหรือว่าเล่นเกม Exclusive ของเขา แล้วก็อาจจะเล่นเกมกับคุณแฟนบ้างนะครับแต่ก็ค่อนข้างเป็นส่วนน้อยแล้วก็ถ้าจะเล่นด้วยกันเนี่ยก็เล่นคล้ายๆกับเป็น Couch Co-op อะครับก็คือนั่งอยู่หน้าทีวีด้วยกันแล้วก็เล่นนะไม่ได้เล่นเหมือนกับ PlayStation ที่คล้ายกับว่าจะต้องมี2เครื่องนะ <laughs> แม้จะนั่งอยู่ด้วยกันก็ตามต้องต่อทีวีคนละจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันนะมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะมันจะเป็นอีก feel นึง มาถึงตรงนี้นะก็เลยทำให้รู้สึกว่า น่าคิดน่าคิดนะครับ Switch เนี่ยก็ทำให้ตัว JRPG สำหรับลุงแมวเนี่ยมันได้เล่นบ่อยขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็กลับกันด้วยนะณจุดนี้ Switch เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีแบบเหมือนกับ Game Pass ใช่ไหมหรือว่า PlayStation Plus นะมันก็ทำให้การ จะซื้อเกมบน Switch เนี่ยลุงแมวก็คิดอยู่เหมือนกันนะยิ่งช่วงนี้แบบโอ้โหเงินค่าเงินมันขึ้นไปถูกไหมครับก็เครียดอยู่นะก็จริงๆก็ซื้อเกมอะไรก็ค่อนข้างระวังอยู่เหมือนกันไม่ได้ซื้อเยอะมากนะแต่ว่าอย่างที่บอกอย่างที่เล็งไว้เนี่ย Persona ภาคใหม่นะครับ Persona 5 Royal จริงๆเรามี Persona 5 ไปแล้วนะแต่เล่นบน PlayStation นะครับแต่ว่า Royal เนี่ยก็ยังไม่เคยเล่นนะแต่ว่าเขาไปแจก Royal หรือ Royal ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาไปแจกบนตัวXbox Game Pass ด้วยนะรู้สึกว่า PC Game Pass ก็ลงนะครับก็เลยทำให้2จิต2ใจอยู่นะเพราะว่าถ้าซื้อใหม่ก็แน่นอนเกมมันจะถูกกว่า PlayStation นะแต่ก็ 1,800 อ่ะก็ แล้วถ้า3ภาคถูกไหมมี Persona 3 Persona 4 Persona 5 นะครับรวมกันเนี่ยก็ซดโฮกเลยนะเกือบๆ 6,000 บาทแล้วอะก็น่าคิดอยู่เหมือนกันเนี่ยถ้า Nintendo นะสามารถที่จะมี service แบบนี้อีกนะครับโอ้โหลุงแมวจะ happy มากมายแต่คงไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะว่าเขาไม่ทุบหม้อข้าวนะณจุดนี้เขายังดึงเกมได้อยู่นะครับก็เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็เป็น การแชร์ประสบการณ์นะ แล้วก็ชวนคุยนะครับในวันสบายๆแบบนี้นะ พรุ่งนี้นะครับผม PlayStation 5 แบบ Digital Edition เนี่ยก็น่าจะเดินทางมาถึงประเทศเชียงใหม่นะครับ ร้านที่ลุงแมวทำการสั่งไว้นะครับ เขาบอกว่าเขาส่งมาแล้วนะครับ ผ่านเคอรี่นะ คืนนี้นอนเนี่ยคงเดินทางจากประเทศกรุงเทพนะครับ มาที่ประเทศเชียงใหม่ก็เดี๋ยวอาทิตย์ต่อๆไปนะ เรื่อง Switch เราอาจจะน้อยลงเพราะเราจะไปเห่อเครื่องใหม่แทน ก็ติดตามกันได้นะครับอ่ะตกลงมาถึงตรงนี้นะ อาจจะดูเป็นวิดีโอชิลๆนะ ชวนคุยกันนะครับผม คุณคิดยังไงนะครับ คุณคิดว่าเกมแนวไหนนะที่เหมาะกับการเล่นบน Switch ที่สุดนะครับ คิดยังไงก็แบ่งไปกันมาสนุกๆได้นะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ ลุงแมวไปแล้ว สวัสดีครับ